ไม่นำอาหารเครื่องดื่มและขนมเข้ามา ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะ มาชมสูตรสองเซียน อ่ามาดูกันนะคะ เข้าสามตัวเลยหนึ่งสี่ศูนย์เก้าแปดสองนะคะ น่าเสียดายมากนะคะ มาเก้าหนึ่งเนาะ อ่ามาดูกันสูตรนี้นะคะสองแปดเก้าเก้าแปดสองเนาะสามตัวเลย แอดให้นะคะห้าแปดหนึ่งสองห้าแปดนะคะ ตามต่อนะคะงวดนี้สองเซียนเนาะตัวไหนมาบ้าง ตัวเลขที่มานะคะเซียนแรกนะคะให้มาเก้าสองศูนย์ แปดสามนะคะ หนึ่งศูนย์เก้าสามนะคะเซียนที่สองนะคะ สังเกตว่าเก้าศูนย์ชนกัน เบิ้ลเก้าเก้า นะคะ แล้วก็ระวังเก้าสอง และก็เก้าสามนะคะสี่ชุด อันนี้คือสองเซียนนะคะ อ่ะ เบิ้ลเรากี่งวดแล้วเนี่ย เราจะไม่ไปใส่ใจที่เบิ้ลหรือว่าอะไรนะคะเราจะใส่ใจที่ แนวทางนะหวยลาวสองเซียนนะคะใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะเนาะที่ผ่านมาก็มาสามตัวนะคะก็ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามสองเซียนนะคะ สังเกตว่าท่านให้เด่นเก้าชนกันเลย งวดนี้ ถ้าให้ชอบสุดๆนะแอดชอบเก้าเก้านะคะงวดนี้ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะ